ปังไม่แผ่ว เนยโชติกานุ่งทูพีซตัวจิ๋ว โชว์หุ่นแซบรับลมทะเล เรียกได้ว่าดีกรีความแซบไม่มีแผ่วจริงๆสำหรับนักแสดงสาว เนยโชติกา ที่แม้ว่าตอนนี้กลายเป็นคุณแม่ลูกสองแล้ว แต่เจ้าตัวก็ยังคงดูแลตัวเองเป็นอย่างดี จะมีหุ่นเฟิร์ม สัดส่วนเป๊ะปัง สวยวันสวยคืน แทบไม่เปลี่ยนเลยล่าสุดสาวเนยทำเอาหลายคนถึงกับร้องว้าวไปตามๆกัน หลังจากได้ยกครอบครัวไปเที่ยวทะเล ซึ่งเจ้าตัวไม่พลาดทวงบัลลังก์ความเซ็กซี่อีกครั้งกับซีนแซ่บเบาๆ ที่ออกมาอวดความสดใส ในชุดบิกินี่ทูพีซตัวจิ๋ว แม้จะมีเสื้อเชิ้ตสีขาวตัวใหญ่คลุมตัวอยู่ แต่ไม่สามารถปกปิดความเซ็กซี่ของเธอได้ เผยให้เห็นส่วนเว้าโค้งอวดทรวดทรงองค์เอวสุดเป๊ะ บอกเลยว่าไอจีแทบลุกเป็นไฟเลยทีเดียว งานนี้ก็มีเพื่อนๆในวงการและเหล่าแฟนคลับก็ไม่รอช้า เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมสาวเนยกันยกใหญ่ว่าแซ่บมาก พร้อมกระหน่ำกดไลค์ให้กันอย่างล้นหลาม